กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song นะฮะ สาเหตุนะครับที่สำคัญที่ทำให้วัฒนธรรมของชาวสุรินทร์เนี่ยโน้มเอียงไปทางเขมร กล่าวกันว่าเมื่อครั้งอพยพจากเมืองอัตตปือ เมืองแสนบางหรือเมืองเสียมปังแคว้นจำปาสักฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงมาตั้งเมืองที่ ตั้งในจังหวัดสุรินทร์ระยะแรกเนี่ยมีแต่พวกกุยทั้งเมืองแล้วก็มีพวกเขมรอพยพมาอยู่บ้างประปรายภายหลังพวกกุยเข้ามา เป็นข้าขอบขันทสีมาในไทยในสมัยของกรุงธนบุรี ทั้งก็ได้ร่วมปราบปรามเขมรกัมพูชาที่ก่อจลาจลได้ชัยชนะกลับมาพวกเขมรก็อพยพมาอยู่ในเมืองนี้มากขึ้นนะฮะนานเข้าเนี่ยนะก็มีการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างกันแล้วก็ให้ลูกหลานแต่งงานกันทำให้มีชาวเขมรอพยพตามเข้ามามากขึ้นวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวกุย จึง ผันแปรไปในทางเขมรพวกกุยเนี่ยถูกเอ่อถูกกลืน นะก็ถูกกลืนเขมรไปค่อนข้างไปค่อนเมืองสุรินทร์ แต่ก็เป็นเขมรสูงวัฒนธรรมของของโบราณที่มี ที่ไม่เหมือนเขมรต่ำในกัมพูชานะตะสูงต่ำอาจจะอยู่ที่พื้นที่นะไม่ได้ว่ากดไม่ได้กดขี่อะไรกันนะอาจจะไป อยู่ที่สูงคือพื้นที่ราบสูงนะอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ข้อมูลของเจ้าที่กระทรวงมหาดไทยเมื่อปีพศ สองห้าสามแปดถึงสองห้าสามเก้าเนี่ยเพื่อประกอบการศึกษาเชิงชาติพันธุ์วิทยาพบว่าการใช้วัฒนธรรม ทางภาษาและการยอมรับในเชื้อชาติประกอบกับการวิเคราะห์ โครงสร้างและโครงสร้างประชากรของจังหวัดสุรินทร์จะพบว่าประชากรใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเรียกชาวสุรินทร์ที่พูดภาษาลาวด้วยสำเนียงเขมรว่าสวย ส่วนชาวสุรินทร์ที่เรียกชาวอีสานทั่วไปว่าลาวและปฏิเสธตนเองว่าไม่ใช่ลาว นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก เว็บไซต์ศิลปวัฒนธรรม นะครับ ข้อมูลก็มาจากวัฒนธรรมพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ นะเอกลักษณ์และภูมิปัญญาจังหวัดสุรินทร์คณะกรรมการฝ่ายประมวลเอกสารและจดหมายเหตุ จัดพิมพ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบห้าธันวาคม ปีสองห้าสี่สองนั่นเองนะครับ ฝากไว้เท่านี้ นะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่ในช่วงโอกาสต่อไปนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ